ก่อนจะเริ่มศึกษาเรียนรู้ในระดับประถม มัธยม หรืออุดมศึกษา เราควรจะเรียนรู้สิ่งใดก่อนนะ ผู้ชมหลายๆท่านที่เป็นพ่อแม่ ผู้ปกครอง อาจให้คำตอบว่า ก่อนจะให้บุตรหลาน เริ่มศึกษาเรียนรู้ในระดับใด ๆ ก็ตาม ควรให้บุตรหลาน ศึกษาเรียนรู้ความรู้สิ่งนั้นๆ ไว้ก่อนตั้งแต่เนิ่นๆ เหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่การศึกษาเรียนจริง ซึ่งการให้ผู้เรียนเตรียมศึกษาความรู้นั้นๆ ไว้ก่อนนั้น นับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าการเตรียมความรู้เหล่านั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ แต่เป็นสิ่งที่หลายคนไม่ได้ให้ความสำคัญมากเท่าที่ควร หรือมองข้ามสิ่งนี้ไปเลย และสิ่งนี้ก็คือ สติและสมาธิครับ การมีสติและสมาธิ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการศึกษานะครับ เพราะไม่ว่าผู้เรียนจะอยู่ในระดับใดก็ตาม ถ้าการศึกษาเรียนรู้ในวิชาต่างๆ ไม่มีสติ ไม่มีสมาธิอยู่นั้น ก็จะไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรนั่นเองครับ สติและสมาธินอกจากจะเป็นสิ่งสำคัญมากในการศึกษาเรียนรู้แล้ว ยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตและการทำงานอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์มานะครับ